มาเถิดมาอย่าช้า อยู่ไหนรีบมา คว้ามีดพระและจอบเสียม
เนี่ยพาให้เราทุกข์ทุกข์ไม่ชาติเดียวหลายชาตินะ คุณติดมันไว้อะหลายชาติหลายปางนะ ไม่ว่าจะโทสะก็ตามกามก็ตาม คุณก็จะผูกพันอยู่กับมัน คุณติดกามอยู่คุณก็จะไปผูกพันอยู่กับมันคุณติดโทสะคุณก็จะไปผูกพันอยู่กับมันอีกคุณไม่ชอบหน้าคนนี้คุณต้องไปเกิดใกล้กับมันแหละ เพราะคุณคิดถึงทุกวัน โทสะก็คิดถึงทุกวันไม่ชอบหน้าคนนี้พูดถึงทุกวันเลย อ้าว ไปเกิดเลยเหมือนพระเทวทัตต้องเกิดใกล้พระเจ้า เพราะไม่ชอบใจพระเจ้า ก็ต้องมาเกิดใกล้ตัวแหละ เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ชอบใจเราก็จะมาเกิดใกล้ตัวเราจำไว้ ดีไม่ได้เกิดเป็นญาติไม่ได้เกิดเป็นแม่เราด้วย พ่อเลยโอ้โหเขาเนี่ยโดนทุบโดนตีกันแหลกลาน เชื้อมันมีอยู่ น่ากลัวนะคุณ ถ้าไปเล่นไม่ได้มันต้องแย่งสมบัติกันอย่างเงี้ยหลายอย่าง เกิดเป็นลูกด้วยคราวนี้ทำไมโอ้โหเจ็บปวดร้าวลาเลยล่ะ มาเช็คบิลคุณต้องเป็นลูกคุณเนี่ยคุณต้องตายยังเขียดเหยียดขาตายเลยนะ คุณจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่มาเช็คคุณชาตินี้ ปั๊บคุณต้องยอมแพ้ยอม ตายเลยเหมือนพระเจ้าพิมพิสารต้องยอมกับพระเจ้าอชาตศัตรูเลย เพราะว่าอาฆาตพยาบาทขึ้นมา ก็ต้องยอมถูกฆ่าตาย จะมีได้ก็ตั้งศีลจัดการเอาละตรงนี้ไป เห็นมันไม่เที่ยง สุดท้ายถ้าทำให้มันสลายไปมันก็ไม่มีตัวตน ก็หายไปเหมือนกิเลสที่เชื่อที่เรามีแล้วเรื่องกินเนื้อสัตว์มันก็หายไปไม่เห็นมีเลยไม่จริงอะแต่ก่อนจะเป็นจะตายกันมานะ ใช่ไหม เราเลิกอะไรได้แล้วก็ แต่ก่อนนี่เราโหเห็นจะเป็นจะตายเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเป็นเลย เพราะเราทำได้แล้วเราก็เหนือโลกแล้วก็ไม่เป็นไง ไอ้ที่เหลืออยู่มันก็เป็นอย่างเดียวกันนั่นแหละ อันเดียวกัน แต่มันละเอียดขึ้น ก็ต้องทำเอาไอ้คุณไม่มีแรงทำคุณก็อยู่เท่านี้คุณตายไปก็เอาใหม่อีก มาเกิดเป็นอนุบาลตุ้งติ้วก็แสดงฤทธิ์อีก ใช่ไหม บางคนเกิดมาสั่งสมโทสะไว้เยอะเกิดมาก็หน้าง้ำเลย เด็กประเภทอย่างเงี้ย อัตตาแรงทุกคนเลย โตขึ้นไปเนี่ยโอ้ ลูกใครก็แล้วแต่จะ เกิดมาพระเจ้าไม่กราบไม่ทำหน้าง้ำนะโถแสบอัตตาแรงทุกคนโทสะแรงทุกคนเลย พัวพัวได้ที่แต่มาเห็นมาหลายคนมาก จะสะบัดใส่คนอื่นในแรง พ่อแม่ต้องอยู่ในอำนาจ ไม่งั้นก็อยู่ในอำนาจซึ่งกันและกัน แต่พ่อแม่ก็ธาตุเดียวกันแหละไปด้วยกัน จะเป็นโลก นั้นวิบากกรรมมันเป็นธาตุคุณไปทำอะไรกันหนึ่งวันไอ้คนนี้จะมาเช็คบิลคนนี้ ก็เรามันเกิดตามธาตุ ถ้าเกิดคุณไม่ละหยาบนะละเอียดคุณจะไม่รู้เรื่องหรอกอัตตาคุณเอาเรื่องอัตตาที่หยาบข้าวของเครื่องใช้อย่างนี้ ของอร่อยทั้งหลาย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 ออกไปหมด คุณถึงจะรู้จักมโนมยอัตตาดี อันคนในโลกนี้ไม่ยึดอยู่อย่างนี้มันไปไม่รอดหรอก ยิ่งสั่งสมความชั่วไว้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำไม ทุกข์ทรมาน เป็นวิบากไปเกิดด้วยกันคนเขมรไปเกิดคนเขมรใช่ไหมคุณอยากมีนิสัยแบบเขมรคุณไปอยู่ประเทศเขมร คุณมีนิสัยแบบลาวก็อยู่ประเทศลาวอยู่นิสัยแบบพม่าอยู่พม่าคุณนิสัยแบบจีนก็อยู่จีนคุณนิสัยแบบไทยก็อยู่แบบไทย อิสระหมดละต้องกำหนดไปทีละเรื่องละเรื่องนี้ได้อย่าไปเหมาเข่งกิเลสกิเลสพอเห็นกิเลสไม่ดีก็เตะทิ้งหมดเลย คุณไม่ลดกิเลสหรอกคุณได้แต่อารมณ์ไม่ชอบใจ กิเลสมันก็เป็นเรื่องๆเราติดเรื่องแตงไทย แตงกวาแล้วไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย ไม่มีกิเลสเราก็กินได้แตงกวาไม่เป็นไร เราคิดติดแค่แตงไทยน้ำกะทิเอาแตงไทยเปล่าๆก็กินได้นี่เราก็หยิบแตงไทยมากิน ไทยน้ำกะทิเราก็ไม่ตักไม่กินก็ได้ ผู้ชาย ไปช่วยบ้านนี้หน่อยนะ เขาทำงานหน่อยเขามีงาน ที่ไหนได้อยากไปจีบสาวบ้านเนี้ย เสียงสองอะ แต่ทำกิริยาว่าไป ช่วย ภายในอาการภายนอกอย่างแต่อาการภายในอย่างเรียกเสียงสอง คุยธรรมะกันไม่หยุดไม่หย่อนเลย แต่เสียงสองทำไม จีบกัน โสดทิพย์ อ่านถ้าเราอ่านอาการตัวเองเราจะเห็นไอ้นี่อาการผิดปกติ กิริยาภายนอกมันอย่างแต่ภายในมันต้องมีอะไรผิดปกติ
หากใครเชื่อกรรม สมรรถธรรมเต็มที่